ดูมีความสุขนะ ฝรั่งชายหญิงนะ ขับรถพลิกคว่ำแล้วก็ไปชนกับรถชาวบ้านด้วย มีอาการเมาๆนะ ซัดไปกี่ขวดไม่ทราบ หลังจากชนเสร็จนางลงมาเต้นจ้ะ ลงมาเต้นอย่างมีความสุข มีการเซลฟี่ด้วยนะ ให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนถ่ายรูป แล้วยืนสูบด้วย ดูมีความสุขนะ ก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวันที่ 1เนี่ยหญิงรายนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ยเคยไปชนรถชาวบ้านแล้ว แล้วก็ขับหนีไปโดยที่ไม่มีการรับผิดชอบนะ แล้วเนี่ยเกิดเหตุอีกนะ เมื่อวันที่ 3 ดูนาง อ๋อเปิดแล็ปท็อปอ้าว ดูมีความสุขฟรีวีซ่าไง แค่อะไร ดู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 โอ้
ทำมา12 ปีมึงเคยเห็นนี้
เออ ชนเขาเสร็จก็คือยังเต้นได้เหมือนเดิม เออโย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 ไป
นี่ขอ20 ปีเคยเห็นเรา
เออนวลนวลรู้แล้วลอยแล้วรถยับเนียนกันนั่นนี่ยังเต้นวันนี้เลยอ่ะ จุ๊บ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 ไปจุ๊บไป <laughs> ลอยลอย นี่นะคะ ชนรถคันนี้เนาะชนท้ายรถคันนี้แล้วเนาะ ชนท้ายรถลูกไม่ใช่ท้ายลูกนี้ ชนรถคันนี้นะคะ แล้วก็รถก็พลิกคว่ำเสียสภาพนะคะ แล้วก็นางยังเข้าไปในรถนะคะ ไปถ่ายรูปอยู่บุหรี่ปกติ
มันลอยนั่นนี่นะมันลอยนั่นนี่นะ นั่นในโบ
คือเขาไม่มีแบบ รู้สึกผิดอะไรเลย
ไปโทษให้ทีควายนี่นะกินบ้างนะไม่ดูเลยเลย
เมื่อกี้ตอนชนแล้วก็ยังเข้าไปนั่ง ในตัวรถนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ไปชนมาแล้ว
มันเข้ามาอยู่ในเนี้ย
เข้าไปอีกค่ะ เข้าไปอีกค่ะ ใส่แว่นอีกค่ะ ใส่แว่นอีกค่ะใส่แว่นเต้นค่ะ ใส่แว่นเต้น ไม่รู้สึกอะไรเลย
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าการยันหว่างนะ แล้วขับรถขณะเมาด้วย เอาไง